มาที่ละครฟ้าพยับคืนนี้ อี พี สี่ เกิดเหตุให้ผู้จัดการเหมืองอย่างแสวงโกรธหนักมาก เพราะว่าทองที่ตัวเองไปปล้นมาและฝังดินไว้กลับหายไปอย่างไร้ร่องรอย งานนี้เรียกว่าได้เห็นฉากที่อ๊อฟชนะพลเดือดหนักมาก ถึงขั้นคว้าปืนมาจะยิงลูกน้องตัวเอง เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ยังลามไปสงสัยคนใหม่อย่างพระเอก ถึงขั้นเอาปืนจ่อเพื่อเค้นความจริง ฉากนี้หนุ่มเข้ม หัสวีร์กำลังหาปลาริมน้ำแบบชิลๆเจอออฟปรีมาอาละวาดใส่ ต้องมาดูกันว่าพระเอกจะหาทางหนีทีไล่เรื่องนี้ยังไง ห้ามพลาดหลังจบเส้นทางบันเทิงค่ะ
น้องฉานก็จะกวนครับกระล่อนปินป้อนเล่นไปเรื่อย ตัวละครของเขาเนี่ยเขาจะ ยียวนไปในเนื้อเรื่องที่เขาอยากจะแกล้งใส่ความแบบกวนเข้าไปเยอะมากคิดทำการบ้านเพิ่มเติมว่าเฮ้ยจังหวะนี้เออจะกวนแบบไหนเราจะทำแบบนี้กับใครดีเล่นแบบนี้กับใครดีอะไรอย่างเงี้ยครับฝากด้วยนะครับผมสำหรับฟ้าพยับนะครับเรื่องนี้ทุกคนทุกภาคส่วนทุกทีมงานนักแสดงรายละเอียดทุกอย่างอยากจะให้ทุกคนได้ได้ชมอะไรที่มัน มันแตกตาและสนุกสนานและเพลิดเพลินไปด้วยกันครับสำหรับฟ้าพยับฝากด้วยครับ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ